ได้ไหมคะ มึงนี่เหี้ยเนาะ มึงมึงนี่เหี้ยเนาะทานได้ค่ะให้ให้นมผัวทานได้แต่ให้นมบุตรไม่แนะนำ กดลิงก์เลย
ขำให้นมผัว <chuckles> คุณแพรรี่ก็น่ารักนะคะ <chuckles>
สั่งเลยเร็วๆมีโปรด้วยหนึ่งกล่องสี่เก้าเก้าส่งฟรี
<chuckles>
เออแต่ถ้าสองกล่องสองกล่องราคาแปดเก้าเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดส่งฟรี
สั่งได้เลยเด้ อจ้ะ
กาแฟแพรรี่กินแล้วก็บำรุงน้ำนมมึงก็จะหวานขึ้น มึงก็ชอบพาลากกูเข้าสิบแปดบวกตลอดเลย แล้วอย่ามาทำเป็นพูดเล่นนะไปเลย ไปเลยกดเลย กดเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยถ้าใครอยู่บ้านฟ้าก็ทักแชทได้เลยทักแชทได้เลยกาแฟเพื่อสุขภาพหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตร
เออเออ
นะคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งผสม คอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็แอลกลูตาไทโอนสูตรที่สองผสมโคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วก็ เบต้ากลูแคนสูตรที่สามผสมลูทีนแล้วก็ใบแปะก๊วยมีทั้งหมดสามสูตรสูตรละห้าซองหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง ถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อสองกล่องเลย ถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อของสองกล่องเลยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยลมพัดซื้อสองกล่องไปเลยนะคะคุณจะได้ราคา ราคาลดส่งฟรีทุกออเดอร์นะส่งฟรีทุกออเดอร์กล้วยไม่ขายค่ะอุดหนุนกาแฟหน่อยไปคนละหนึ่งออเดอร์ สอบถามหน่อยค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะให้นมผัวสามารถทานกาแฟได้เลย ทานเลยเขามีแต่ให้นมลูกมึงให้นมผัวมึงก็ไม่ตื่นอีกมึง มึงก็ไม่ตื่น
<chuckles> ขำขัน
ทุกคนค่ะมันมีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ให้นมผัวอยู่สามารถทานกาแฟได้ไหมคะ มึงนี่เหี้ยเนาะ มึงมึงนี่เหี้ยเนาะทานได้ค่ะให้ให้นมผัวทานได้แต่ให้นมบุตรไม่แนะนำ กดลิงก์เลย สั่งเลยเร็วๆมีโปรด้วยหนึ่งกล่องสี่เก้าเก้าส่งฟรี เออแต่ถ้าสองกล่องสองกล่องราคาแปดเก้าเก้าจากเก้าร้อยเก้าสิบแปดส่งฟรี กาแฟแพรรี่กินแล้วก็บำรุงน้ำนมมึงก็จะหวานขึ้น มึงก็ชอบพาลากกูเข้าสิบแปดบวกตลอดเลย แล้วอย่ามาทำเป็นพูดเล่นนะไปเลย ไปเลยกดเลย กดเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยเลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยถ้าใครอยู่บ้านฟ้าก็ทักแชทได้เลยทักแชทได้เลยกาแฟเพื่อสุขภาพหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตร นะคะ หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งผสม คอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็แอลกลูตาไทโอนสูตรที่สองผสมโคเอนไซม์ คิว เท็น แล้วก็ เบต้ากลูแคนสูตรที่สามผสมลูทีนแล้วก็ใบแปะก๊วยมีทั้งหมดสามสูตรสูตรละห้าซองหนึ่งกล่องมีสิบห้าซอง ถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อสองกล่องเลย ถ้าจะซื้อแนะนำให้ซื้อของสองกล่องเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลมพัดซื้อสองกล่องไปเลยนะคะคุณจะได้ราคา ราคาลดส่งฟรีทุกออเดอร์นะส่งฟรีทุกออเดอร์กล้วยไม่ขายค่ะอุดหนุนกาแฟหน่อยไปคนละหนึ่งออเดอร์
สั่งได้เด้อเอฟซี